สตอผัดกะปิกุ้งสดใส่หมูสับไปดูวิธีทำกันเลยครับไปครับผมวันนี้ผมได้สตอสดๆทั้งหมด3กิโลนะตอนแรกนะครับเราก็จะมาเตรียมเอาตัวเม็ดเนี่ยมันออกจากเปลือกหรือจากฝักก่อนนะวิธีการเอาออกก็ง่ายๆเลยนี่มันจะมีนูนๆขึ้นมาแบบนี้เราก็เอามีดเนี่ยปาดไปอย่างนี้ ปาดไปปุ๊บนี่ปาดไปอย่างนี้เลยนะปาดไปทีเดียวเลยแล้วก็ค่อยมาแงะออกพร้อมกันนะปาดไปอย่างนี้ปาดไปอย่างนี้นี่ วิธีการเอาออกง่ายๆแล้วก็ดันตรงนี้นะเนี่ยแล้วก็บิหมุนแบบนี้นี่ เราก็ได้เม็ดสตอออกมาแบบง่ายดายแบบนี้เปลือกอ่อนด้านในเราก็จะแกะออกอีกหนึ่งทีด้วยเดี๋ยวเราเลาะเม็ดมันออกมาก่อนนี่ ออกง่ายเลยเห็นไหมครับนี่ บิหมุนตุ๊บตุ๊บตุ๊บนี่แบบนี้ บิหมุนตุ๊บตุ๊บตุ๊บแบบนี้นี่เห็นไหมครับผมนี่แกะง่ายครับนะพอเราเลาะออกจากฝักแล้วเราก็มาแกะเปลือกอ่อนอีกทีถ้ามันติดมาเราก็ต้องแกะออกด้วยนะครับนี่ให้เป็นเม็ดสวยงามแบบนี้เนี่ยเราแกะเม็ดแบบนี้เรียบร้อยแล้วให้เราเอามา แช่น้ำนะเพื่อเป็นการล้างทำความสะอาดแล้วก็เตรียมขั้นตอนในการเอาไปผัดด้วยครับผมแกะเม็ดสตอแช่น้ำเตรียมเรียบร้อยแล้วอันนี้ครับเดี๋ยวผมก็จะเตรียมเอาไปผัดกันแล้วครับนี่แกะออกมาหน้าตาสวยงามน่ารับประทานมากครับแกะลูกสตอเสร็จนะครับเราก็จะมาเตรียมในส่วนพริกชี้ฟ้านะตัวนี้เราจะมาหั่นเฉลียงเฉลียงผมใช้ประมาณ200กรัมนะให้เราหั่นแบบนี้นี่นะเพื่อความสวยงามเวลาไปผัดกับตัวสตอนะมันจะได้ตัดสีกันแล้วก็น่ารับประทานด้วย นี่ หั่นแบบนี้ นี่แบบนี้เลยครับผมนะใช้พริกเหลืองด้วยนะครับสลับสีสวยงาม นะใช้ทั้งสีฟ้าแดงแล้วก็พริกเหลือง ประมาณนี้เลย นี่หั่นไปเรื่อยๆเตรียมโครกทำเครื่องผัดสตอนะวันนี้ผมใช้หอมแดงไทย300กรัมครับให้เราใส่ครกลงไปเลยแบบนี้ เราก็โขลก เราจะบุโขลกให้ตัวหอมแดงมันแตกสักเล็กน้อยเดี๋ยวเราค่อยเติมกระเทียมโขลกตามต่อนะครับผม ตามด้วยกระเทียมนะครับครึ่งกิโลนะผมใช้เป็นกระเทียมจีนนะหรือใครจะสะดวกกระเทียมไทยก็ได้แล้วแต่ความสะดวกเลยในโครกนี้ผมก็จะแบ่งโขลกนะครับเพราะว่า โครกมันไม่ใหญ่มากนะใส่ หอมแดงกระเทียมพริกเนี่ยได้ไม่ทีเดียวทั้งหมดนะครับผมก็จะแบ่งโขลกแบบนี้ตามด้วยพริกจินดาแดง250กรัมครับนะใส่ไปเลยครับตัวนี้จะ เพิ่มความเผ็ดจัดจ้านให้กับตัวผัดสตอเรา แล้วก็โขกโขกโขกแบบนี้ นี่ โขกจนพอหยาบๆนะครับนะเราจะเติมตัวกะปิอย่างดี250กรัมครับใส่ไปได้นี้เลยครับผมแล้วก็ โขกรวมกันไปเลยแบบนี้ เพิ่มความเค็มของตัวกะปิเคยแท้นะครับแล้วก็รสชาติอร่อยอร่อยนะมีสตอก็ต้องมีกะปิครับผมตั้งกระทะเตรียมผัดสตอกันครับใช้เป็นน้ำมันสำหรับผัดสัก1ถ้วยนะครับลงไปเลย ใส่ตัวที่เราโขกไว้นะครับเป็นหอมแดงพริกแล้วก็กระเทียมกะปินะเอาลงไปผัดได้เลยนะครับผม นี่ครับเราก็จะผัดนะครับให้ตัวเนี้ยส่งกลิ่นหอมหอมหอมก่อนโอ้โห หิวข้าวแล้วครับผมนะเดี๋ยวหุงข้าวไว้รอเลยนะครับผม ควันขโมงชงเฉง ขอหมูสับหน่อยครับผม ผัดจนส่งกลิ่นหอมหอมหอมแล้วใส่หมูสับนะครับทั้งหมด1กิโลใส่ลงไปได้เลยครับ ผัดต่อให้หมูสับนะครับมันสุกได้ที่ก่อนนี่โอ้โหหมูสับแบบจัดเต็มเลยครับ แล้วเราก็เติมน้ำเปล่าสักเล็กน้อย ให้เราเติมน้ำเปล่า นิดหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะมากนะครับแบบนี้ โอ้หมูสับล้วนๆแน่น จัดเต็ม ผัดหมูสับนะครับนะสุกพอได้ที่ให้เราเติมกุ้งขาวนี่ครับเราจะแกะเปลือกแล้วก็ผ่าหลังเอาเส้นดำออกนะครับนะแบบนี้ผมใช้ทั้งหมด2กิโลครับ ใส่ลงไปได้เลยนะกุ้งโอ้ยจุกๆทั้งหมูสับทั้งกุ้ง โอ้โหแค่นี้ก็หิวข้าวแล้ว พระเอกยังไม่มานะรอแป๊บหนึ่งนะพระเอกของเรา นี่ โอ้ยแค่นี้ก็น่ากินแล้ว หอมมาก นี่ โอ้ย กุ้งพอสุกใส่ซอสหอยนางรม60กรัมครับใส่ไปเลย ตามด้วยน้ำปลา30กรัมครับใส่ไปเลย ตามด้วยน้ำตาลโตนดนะครับสัก2ช้อนโต๊ะครับผมตัวนี้จะเอามาตัดรสนะครับไม่ให้มันโดดนะครับไม่ให้มันเค็มโดด นะจะใช้เป็นน้ำตาลทรายน้ำตาลมะพร้าวนะครับแต่ผมใช้น้ำตาลโตนดนะครับมันจะไม่หวานมากมันจะเป็นแบบ หวานหอมละมุนครับอร่อยนี่ ปรุงรสให้ได้ที่ก่อนนะครับ นี่ โอ้ย ผัด หมูสับกุ้งนะครับสุกได้ที่ เตรียมสตอที่เราแกะไว้แบบนี้นะเทลงไปเลยครับผมแกะได้เกือบ2โลนะโอ้โหได้เยอะมาก ใส่แบบจัดเต็มเลยครับนี่ ตัวสตอนะครับนะเราก็จะเอาไปผัดนะครับนะแป๊บเดียวผัดให้พอสลด นะไม่ต้องผัดนานนะตัวสตอของเราเนี่ยผัดแบบสดๆผัดคลุกคลิกคลุกคลิกแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เอาขึ้นได้แล้วครับโอ้โหนี่ น่ากินมากนี่เลย ผัดสตอกุ้งหมูสับจัดเต็ม เราผัดไม่ต้องนานนะครับตัวสุดท้ายที่เราเตรียมไว้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงกับพริกเหลืองตัวนี้ผมจะใส่เพิ่มสีสันลงไปให้มันสวยงาม ตามท้องเรื่องนะครับผมนี่ แค่นี้ครับผม ก็ได้ผัดสตอกุ้งสดใส่หมูสับแบบจัดเต็มโหน่ากินมาก ข้าวสวยอยู่ไหนจ๊ะนี่ ดูดิครับ โอ้ย น่ากินสุดๆนี่ โอ้โห ขั้นตอนสุดท้ายนะครับผัดเสร็จเรียบร้อยปิดไฟ นะปิดไฟเสร็จเราก็จะบีบมะนาวลงไปนะครับสักประมาณ 2-3 ลูกนะครับนะ บีบเพื่ออะไรนะตัวมะนาวเนี่ยจะช่วยตัดรสนะครับเพิ่มความอร่อยแล้วกลิ่นหอมตัวมะนาวเนี่ยเวลาเรากินกับข้าวสวยร้อนๆนะโคตรอร่อยเลยครับผมนี่ บีบมะนาวสูตรนี้นะครับลองไปทำตามดูได้นะครับ ให้เราบีบ เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะตัวมะนาวเนี่ยอย่าไปบีบก่อนปรุงรสก่อนนะผัดเสร็จค่อยบีบลงไปแบบนี้ ช่วยเพิ่มรสชาติแล้วก็ กลิ่นหอมมากๆครับผมนี่บีบไปแบบนี้เลย นะครับแล้วก็คลุกเคล้าอีกหนึ่งที เป็นอันเสร็จพิธีครับผมนี่ โคตรน่ากินเลยครับผม นี่ เสร็จแล้วครับผัดสตอกะปิกุ้งหมูสับโอ้โห เตรียม จัดเสิร์ฟเอาไปแจกกันครับน่ากินมาก โอ้โห นี่ ได้หนึ่งถาดพอดีพอดีเลยครับผม น่ากินสุดๆข้าวสวยร้อนๆพี่เอิร์ธจ๋า
โอ้โหมาพอดีเลยอ่ะ
มาพอดีพอดีอีกแล้วนะครับ
มาพอดีเลย
ตักสตอกุ้งสดหมูสับราดข้าวไปแบบนี้พี่เอิร์ธเนี่ย โอ้โห
สุดยอดขอบคุณนะครับตักให้ผมแล้ว
ให้พี่เอิร์ธก่อนเลย นี่จานนี้ของน้องอาร์มนะครับนะสตอเน้นๆ กุ้งนิดๆโอ้โหนี่ ไปครับชิมกันครับมาครับพี่เอิร์ธจ๋าวันนี้ก็มาชิมกุ้งผัดสตอของน้องอาร์มพี่เอิร์ธเมื่อกี้ขับผ่าน
ใช่ จังหวะพอดีเลยมาหากินหอมๆต้องมาไม่ใช่วันนี้ตั้งใจเอากล้วยมาฝากคุณอาร์มทีมงานแล้วก็
ผม เอากล้วยมาฝาก ผมได้ จุกกับกล้วยนี่แหละวันนี้
เอาไป วันนี้คุณเอาไปแจกใช่ไหม
เดี๋ยวพี่เอิร์ธเอามาให้ผมจะใส่ชุดไปแจกด้วย
ฝาก แพ็คเลยทุกแพ็คเลยนะ
คนละลูก
คนละผลคนละผล
คนละผล
เมนูโปรดของแท้จริงๆคือ
อันนี้คือ ของพี่เอิร์ธเลยนะ
โปรดจริงๆโปรดจริงๆชอบกินสตอมาก
นี่
อ่ะคุณอาร์มก่อนเลยใช่ไหม มา
โรย
กุ้งผัดสตอเชฟอาร์มหรอยอีหลีลงท้อครับ
เป็นไง
รู้มืออยู่แล้วว่าคุณต้องทำอร่อยอยู่แล้วเพราะว่าทำกินประจำอยู่แล้ว
รู้ มือ ใช่รู้มืออยู่แล้ว
เมนูนี้ อร่อยมาก ไปที่ไหนๆก็ต้องกลับมากินกุ้งผัดสตอน้องอาร์มนะครับ
กรอบกรอบสตอมันมากนะสตอมัน
อร่อย อร่อยมาก อร่อยมากเลยอ่ะ
ไม่ขมเลยสตอมันมาก
ทำดี อร่อย มันหอมอ่ะ
หอมมาก กะปิอย่างดี
หอม
สตอหอมหอม
หอมกลิ่นกะปิ
อืม
หอมสตอ
อืม
ไปเจอกุ้งเด้งๆโอ้โห
อืม
อร่อย
โคตรอร่อย
อร่อยมาก เมื่อกี้น้องอาร์มบอกว่าพี่เอิร์ธมากินหน่อยพี่เอิร์ธบอกว่า วันนี้มอมเขาส่วน
อันนี้มอม
ไม่เอาดีกว่า
แต่ว่าเป็นเมนูโปรดพี่เอิร์ธก็ต้องยอมแบบว่า มากินกับผมเพราะว่า เอิร์ธบอกว่ามอมเพิ่งออกจากไร่
ของชอบ มาถึงคำแรกคือของโปรด
ของโปรด อร่อยจริง เออสตอไม่ขมเลยอร่อยมากมันมากสตอ
ให้มาจากไหนเนี่ยสตอ วันนี้มอม ดูน้องอาร์ม เป็นไง ของโปรดไหม
คนบอกว่าไม่อยากเข้ากล้องมอม
มอมมาก
แต่เข้ามาแล้วกินไม่หยุด
เดี๋ยวตามด้วยกล้วย
โอ้โหอร่อยจริง
จากพี่เอิร์ธด้วยนะ
ได้เลยเดี๋ยว
กินกล้วยก่อนไม่ได้นะ
กินกล้วยก่อนไม่ได้จุก
ตากล้องกินเป็นเปล่า ยิ้ม
ลองบอกกินกุ้งเป็น
ครับ เป็นหมูที่ชอบมากๆ
อร่อยจริงนะนี่เรากินกันแบบไม่หยุดเลยหย่อนเลยนะ
วันนี้น้องอาร์มมาถึงน้องอาร์มกินพอดีบอกว่าพี่เอิร์ธมากินหน่อย มอมกินไม่ได้เพราะว่าวันนี้เข้าสวนมาเล็บดำอะไรเต็มไปหมดตอนนี้คุณอาร์ม ผมเป็นคนที่หยุดไม่ได้คนเดียว
หยุดผมหยุดแล้วเพราะว่าหมดจานแล้วให้พี่เอิร์ธต่อ โหอร่อยมาก
ฝีมือน้องอาร์มสุดยอดมากๆผัดสตอ ไม่เคยตกฝีมือ อร่อยมากๆ
อ่ะเนี่ย
เดี๋ยวคุณอาร์มแบบไหน
นี่ผมจะจัดเนี่ยแพ็คใส่กล่องแล้วก็เอาข้าวนะครับแล้วก็ผัดสตอใส่กล่องแบบนี้แล้วก็มีน้ำแล้วเดี๋ยวเอากล้วยพี่เอิร์ธไปแจกด้วย
พี่เอิร์ธฝากกล้วยไปด้วยไปแจก
พี่เอิร์ธฝากไปแจกด้วย
เป็นกล้วยแบบผลผลิตออร์แกนิก
อ่ะ
อินทรีย์เอาไปกินเลย
ครับผมขอบคุณมากพี่เอิร์ธเดี๋ยวเอาไปแจกกันครับนะโอ้โหได้หลายชุดเลยนะครับวันนี้
ครับ ฝากแจก
ขายอะไรครับ อ๋ออันเท่าไหร่อ่ะ อัน30เหรอ เอาสักอันหนึ่งเลยเนาะ เดี๋ยวนี้ผมทำ กุ้งผัดสตอเอามาฝากเอาไว้ทานผมทำเองแล้วก็มีกล้วยของพี่เอิร์ธ พี่ชายผมเขาฝากมาให้30เหรอ ไม่มีผมไม่มีเศษเลย อันนี้ผมให้เอาไป200เลยก็ได้ครับเอาไว้ทานข้าว ครับ ครับครับอุดหนุนนะครับขายหมดไวๆนะ ครับครับ ขอบคุณครับ ทานข้าวครับ กุ้งผัดสตอ ครับ ครับอยู่อีกคนสองคนเนาะโอเคเดี๋ยวฝากให้เขาด้วยนะ ครับ ครับ มีคนอยู่อีกไหม
รับครับ
อ๋อหลับอยู่เหรอโอเคเดี๋ยวฝากเขาด้วยนะครับ ไปก่อนนะครับ
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับลุงครับผมเอาข้าวมาฝาก กล้วยหอมด้วยครับด้วยครับใช้ทานนะครับ สวัสดีครับ ทานข้าวกันครับ กุ้งผัดสตอ ครับ ทานข้าวครับ ครับผม สวัสดีครับทานข้าวครับพี่ ข้าวมาให้ครับครับ พี่ครับ เอาข้าวมาฝากเอาไว้ทานนะ ข้าวผมเอามาให้ ครับ
อะไรฮะ
ข้าวครับ
เอาครับเอาครับขอบคุณมากครับ
ครับ ผมทำเองกุ้งผัดสตอ
เหรอขออีกชุดได้ไหม
อยู่ ได้เลยครับเอาไว้ทานครับครับครับ
อ๋อขอบคุณมากครับไว้ทานรอบมื้อ
พี่ครับ ทานข้าวไหมครับ ผมทำเองกุ้งผัดสตอ
โอ้ขอบคุณครับ
มีกล้วยหอมด้วยครับไว้ทานนะผมทำเองครับ